ก็สวัสดีครับทุกคนพอดีเอ่อผมไปเที่ยวนะครับทีนี้รู้สึกหิวข้าวนะครับเพราะว่าใกล้เที่ยงแล้วนะครับเจอร้านข้างทางบรรยากาศแบบ street street บ้านๆนะครับก็เลย เอ่อลองแวะดูไม่เคยใช้บริการร้านนี้มาก่อนนะครับแถวๆสามพร้าวอุดรธานีนะครับก็เอ่อก่อนอื่นก็สั่งลูกชิ้นมากินรองท้องก่อนเลยนะครับต้องมาลุ้นดูนะครับว่าอาหารเขาจะอร่อยหรือเปล่านะครับเป็นแบบร้านข้างทางแบบ เรียบๆง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับบรรยากาศสบายๆนะฮะเรียบๆง่ายๆนะครับก็ เอ่อใกล้เที่ยงแล้วหิวนะครับอากาศก็ร้อนมากๆนะครับต้องซัดน้ำตลอดเลยนะฮะโอเค อันนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแป้งล้วนๆเลยนะฮะแต่ว่าเรากินรองท้องรออาหารอาหารมาแล้วนะครับก็อันนี้เป็นของเมียผมนะครับสั่งข้าวไข่เจียวนะครับผมสั่งเป็นเอ่อเนื้อทอดแดดเดียวนะครับก็อันนี้เป็นก้อยขมแบบสุกนะครับผมไม่กินดิบนะฮะก็เติมน้ำอีกแล้วนะครับกินน้ำเก่งนะครับว่าเอ่อบรรยากาศค่อนข้างร้อนนะครับช่วงเดือนเมษาร้อนแบบสุดๆไปเลยนะครับเหมือนซ้อมตกนรกนะครับ ก็ซัดน้ำอีกแล้วนะฮะอิ่มน้ำแล้วนะครับตอนนี้ ก็เอ่ออันนี้เป็นต้มขมนะครับซึ่งเอ่อมันอร่อยมากๆนะครับก็คือเขาจะมีเนื้อแล้วก็มีเครื่องในนะครับใส่เพี้ยขมๆอร่อยฟินสุดๆไปเลยนะฮะ เอ่อเจ้านี้บอกเลยว่าเป็นการแวะข้างทางที่ไม่ผิดหวังเนื้อทอดก็อร่อยเค็มๆมันๆนัวๆนะครับ เวลาทอดก็จะหอมกลิ่นทอดๆนะครับโอเคอร่อยนะครับ ฟินสุดๆไปเลยนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ มันอร่อยมากๆเลยนะครับเพราะนานๆทีผมเอ่อถึงจะกินนะครับอันนี้ได้กินนานๆทีนะครับเพราะส่วนใหญ่มันจะหากินยากนะครับ โอเคอันนี้เป็น ก้อยขมนะครับขมสุดๆไปเลยอร่อยถูกใจมากๆนะครับก็ โอ้โฮซัดไม่ไม่หยุดเลยนะครับต้มก็ร้อนๆอร่อยๆนะครับโอ้โฮคล่องคลอสุดๆไปเลยนะครับก็มีเครื่องในหลายอย่างนะครับก็ใส่ให้โอ้โฮอร่อยสแล้วก็เนื้อเขาวัตถุดิบเขาสดใหม่มากๆนะครับเนื้อทอดอีกแล้วนะครับเหนียวนะครับต้องค่อยๆเคี้ยวนะครับไม่งั้นติดคอนะครับแต่ว่าก็อร่อยเค็มๆมันๆนัวๆนะครับถูกใจผมมากๆเลยนะครับ อันนี้กินได้เรื่อยๆเลยนะครับชอบมากๆครับกับข้าวร้อนๆนะครับ โอ้โฮอร่อยสุดๆไปเลยนะครับเป็นการ หิวแล้วก็เอ่อแวะได้ถูกร้านด้วยนะครับ อร่อยกินไม่หยุดกินไม่พักนะครับโอ้โฮผ่านไปแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยนะครับเรียบเลยนะครับหมดทุกอย่างนะครับอร่อยสุดๆไปเลยนะครับร้านนี้ ก็ ประทับใจมากๆนะครับอิ่มแปร่เลยนะครับโอเคก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ